ລ່າສຸດລົດເກັງ
ໄປບໍ່ໄດ້ແລ້ວ ເປັນຂີ້ໄຄ
ຕົກແລ້ວໄປບໍ່ໄດ້ລະ. ໄປອີ່ຕົນລົດເກັງ.
ພີ່ນ້ອງຄະ ถนนส่ำนี้บักดีๆ เติบ เขายังมาเฮ็ดถนนใหม่ละบัดนี้ โอ้ สิไปได้บ่ ซอยที่แพรวาอยู่ซะละ อ๋อ ได้อยู่ โอ้ รถเจาะปูน โอ้ อย่างเจ๋งอ่ะ โอ้โห โอ้ โอ้ สุดยอด โอ้ มีรถแมคโครนำ สบายดี สบายดี สวัสดีเด้อ FC ทุกคนทุกท่านเด้อจ้า บ่ว่าจะเป็นทางฝั่งไทย ฝั่งลาว หรือว่าทางต่างประเทศเด้อจ้า ที่เข้ามาฮับชมฮับฟังแพรวาคนโก้คนเก่าคนเดิมนะคะทุกคน นี่เนาะ อันนี้ก็กำลังเลิกงานนะคะทุกคนเนาะ เลิกเวียกจากเฮ็ดงานเนาะมื้อนี้ แต่ว่าบังเอิญนะทุกคน แพรวานั้นเห็นอันนั้น เพิ่นมาเฮ็ดถนนนะพี่น้อง ก็เลยเกิดความสงสัยว่าเพิ่นสิเฮ็ดหยัง เพิ่นสิเฮ็ดแนวใดนะคะพี่น้อง ทั้งที่ช่วงนี้มันช่วงฝนตกเนาะ ก็ยังมีรถมาเฮ็ดถนนนะ เดี๋ยวสิให้เบิ่งเด้อ อ๋อ อ๋อ ขุดวางท่อ อ๋อ ขุดวางท่อ โอ้โห นี่คือแดด อ๋อ อ๋อ เจาะแล้วก็ขุดวาง โอ้ อ๋อ ทุกคน เพิ่นเจาะ เจาะ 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 แล้วก็ขุดวางนะ นี่เลย โอ้ อันนี้คือเป็นซอยที่แพรวา ซอยแพรวาอยู่นะพี่น้องเอ้ย โอ้โห สุดยอด แล้วก็เจาะ เจาะ เจาะ เจาะอย่างนี้เลย แล้วก็วัด วัดแล้วก็เจาะ โอ้โห อย่างเท่อะ นี่เลยนะคะ นี่คือถนนดีๆ แต่แพรวาไม่รู้ว่าเขาทำอะไร คือมันดีๆ อยู่เลยนะ แต่ไม่รู้ว่าเขาวางท่อเพื่ออะไร แต่แพรวารู้ว่าเขากำลังเจาะแล้วก็วางท่อนะ เนี่ยค่ะทุกคนเนี่ย เจาะ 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 แล้วก็วางท่อเนี่ย คือเจาะแบบนี้เลย เนี่ย ไม่รู้ว่าเขาเจาะวางท่อเพื่อทำอะไร นี่เลย โอ้โห นี่ค่ะ นี่นะพี่น้องเนาะ สงสัยซะเหลือเกินมาเนี่ย ເພາະວ່າບໍ່ເຫັນ ຢູ່ລາວແພວາບໍ່ເຫັນນະພີ່ນ້ອງເນາະ. ອາດຊິມີຄືກັນແຫຼະ ແຕ່ວ່າແພວາບໍ່ເຫັນ. ອັນນີ້ເນາະ FC ທາງຝັ່ງໄທ ຫຼືວ່າຝັ່ງລາວ ຕ່າງປະເທດກະຮູ້ລາຍລະອຽດກະຄອມເມັນບອກແພວາແດ່ນະຄະ. ນີ້ ເພິ່ນຊິເຈາະແລ້ວເພິ່ນກະຊິຂຸດວາງທໍ່ເບິດນີ້ ວາງແບບແໜ້ນໜາເລີຍ. นี่นะคะ ມັນເຈາະເລິກຢູ່ເດີ້ນີ້. ເໝືອນອັນນີ້ມັນກໍຊິເປັນເຫຼັກເນາະ. ອໍ ຂ້າງລ່າງກໍຊິເປັນເຫຼັກ ເພິ່ນກໍຊິເຈາະ ເຈາະ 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 ແລ້ວກໍເອົານ້ຳໃສ່ ກໍຍາວໄປເລີຍ ພີ້ ຍາວຮອດພຸ້ນເລີຍ ສຸດ. ທຸກຄົນເນາະ ຊິໃຫ້ເບິ່ງເນາະ ເພິ່ນກໍຊິເຮັດຈັ່ງຊີ້ແຫຼະ ເพิ่นก็สิດຸດອັນນີ້ ຈັກວ່າເພິ່ນຊິເຮັດອີ່ຫຍັງເນາະ ກໍບໍ່ເຂົ້າໃຈຄືກັນວ່າເປັນຫຍັງເພິ່ນຄືວາງທໍ່ ເພິ່ນວາງທໍ່ເພື່ອຫຍັງນະ ແພວາກໍບໍ່ຮູ້ຄືກັນ. ນີ້ແຫຼະ ອັນນີ້ກໍຄືໃນໜ້າໝູ່ບ້ານ ໃນໜ້າບ້ານນີ້ລະ. ອັນເດ ເພິ່ນກໍພາກັນເຮັດກັນຢູ່ພຸ້ນ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ພຸ້ນ ພຸ້ນແຫຼະ ເຮັດກັນແລ້ວຢູ່ພຸ້ນແຫຼະ. ນີ້ເລີຍ ເຮັດຖະໜົນ. ນີ້ ກໍບໍ່ເຂົ້າໃຈຄວາມໝາຍຄືກັນ ວ່າເຂົາຊິເຮັດຫຍັງ. ອັນນີ້ຄືໝູ່ບ້ານອັນນີ້ຫັ້ນ ປະມານ 50 ປີໄດ້ນະ ຖ້າບໍ່ເກີນ 60 ປີນະພີ່ນ້ອງ ໝູ່ບ້ານອັນນີ້ຮະ. ເພາະວ່າແພວາເຄີຍໄປເຮັດງານພິເສດເນາະ ຢູ່ບ້ານຫຼັງໜຶ່ງ ເພິ່ນບອກວ່າ พี่ก็ย้ายมาอยู่นี่ 30 กว่าปีแล้ว ເພິ່ນວ່າແນວນີ້ນະທຸກຄົນ 30 กว่าปีแล้ว 30 จะ 40 ปีแล้ว ເພິ່ນວ່າແນວນີ້ແຫຼະ. แพรวาก็เลยว่า โอ้โห ถ้าอย่างนั้นหมู่บ้านหลังนี้ก็คือสร้างมาตั้งนานแล้วสิคะ โอ้ นานแล้ว ເພິ່ນວ່າ นานมากแล้ว ເພິ່ນກໍວ່າແນວນີ້นะคะทุกคน คือนานแล้ว แพรวาก็เลยบ่ฮู้นะคะว่ากี่ปี ดูสิคะ ถนนยังแบบ โครงสร้าง ไป นี่เลย สุดยอดค่ะ สุดยอดมากค่ะ ไป ไม่ใช่ ไม่ใช่แท็กซี่ นี่เลย อันนี้คือเจาะ ทำ นี่เลย ตอกกระตอกกระตอก เขาเจาะหิน แล้วเขาขุด เขาขุดลึกมากนะ เท่าที่เห็นน่ะ นะคะ ทุกคนนะคะ นี่เลย เพิ่นก็เฮ็ดแบบนี้เนาะ นี่นะคะ คือตรงนี้เลยพี่น้องเอ้ย ก็เดินเดิน เนี่ย รถผู้ใดละมา เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้เลย ก็ทำเจาะ เจาะ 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 ก็ไม่รู้นะ เขาจะทำอะไร ทำแบบไหน อันนี้ก็คือ ราคา น่ารัก มองนี่ อันนี้ก็คือ โอ้โห มีรถแมคโครด้วย รถใหญ่ โอ้โห มีเอาหินเอาปูนนี่ไง เขาก็มีท่อด้วยนะ มีท่อมาวาง ท่อใหญ่มากเลย โห นี่นะ อันนี้คือน่าจะถมแล้วละมั้ง อันนี้คือน่า อ๋อ อ๋อ เขาวางท่อด้านล่างทุกคน แต่ไม่รู้ แพรวาไม่รู้ว่าเขาวางเพื่อทำอะไร ไม่รู้เหมือนกันนะ แต่เขาน่าจะวางท่อด้านล่างเนาะ ไม่รู้ว่าเขาวางเพื่อทำอะไร นี่เลย นี่ไง นี่ค่ะ นี่ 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 อ้าว แล้วรถก็ออกไม่ได้อะดิ นี่เลยค่ะ เห็นไหมคะ นี่เลยถนนยังดีๆ นี่เลย นี่นะ เขาก็ทำหมดเลย แล้วก็มีรถอีกสองสามคัน อันนั้นไม่รู้เขาเรียกรถอะไร รถแมคโครเหรอ ก็ไม่รู้นะ น่าจะรถตักละมั้ง ไม่นั่นก็รถดุด หรือไม่อย่างนั้นก็รถขุด รถอะไร แล้วเราก็จะออกทางนี้ นี่เราก็ออกมาถนนใหญ่แล้วค่ะ นี่เลย แพรวามันเดินตอนกลางวันนะ ไม่ใช่กลางวันหรอก นี่มันเป็นเวลา 5 โมงครึ่งแล้ว จริงๆ ก็ไม่ค่อยได้ออกมาเดินหรอกค่ะ แต่วันนี้อยากจะออกกำลังกาย ก็เลยมาถ่ายถนนให้พี่ๆ FC ดูด้วย ອັນນີ້ກໍຄືຖະໜົນໃຫຍ່ເນາະ ແຕ່ວ່າມັນຊິມີຖະໜົນນ້ອຍໆຫັ້ນນະພີ່ນ້ອງ ຖະໜົນໃນຊອຍນ້ອຍໆຫັ້ນເນາະ. ນີ້ເລີຍ ນີ້ຄືຝົນຕົກໜັກຂະໜາດ ເມື່ອຄືນນີ້ຕົກແຮງໆ ນ້ຳຈົນແບບລົ້ນຖະໜົນເລີຍ ແລະກະພໍຍາມມື້ເຊົ້າກໍໄປເບິດນະຄະພີ່ນ້ອງນະຄະ. ນີ້ເນາະ ດຽວຊິໃຫ້ເບິ່ງອີກ. ອັນນັ້ນຄືຊອຍທີ່ແພວາຊິເຂົ້າໄປເຮັດວຽກນະຄະ. ເນີ້ຍ ດຽວແພວາຈະໃຫ້ເບິ່ງກ່ອນ. ເນາະ ນີ້ ແຕ່ລະບ່ອນກໍຊິມີຊອຍລູກສອນບອກວ່າລ້ຽວເຂົ້າໄປໃສໄປໃສ. ເຫັນຍາມໃດກໍອອນຊອນນະພີ່ນ້ອງເອີຍ ເຫັນຍາມໃດກໍອອນຊອນ ງາມແທ້ງາມວ່າ. ຝົນຕົກຟ້າຮ້ອງ ປັ່ນຈັກກະຍານໄປກະສຳບາຍ ບໍ່ຕິດຂີ້ຕົກຂີ້ຕົມ. ໂອ້ຍ ລ້ຽວ ນີ້ເລີຍ ລ້ຽວຄັກໆເລີຍບາດນີ້. ຂະໜາດນີ້ເນາະ ເພິ່ນກະຂີດເສັ້ນ ຂະໜາດໃນໝູ່ບ້ານຊື່ໆນະນີ້ ປະມານ 100 ຫຼັງຄາກວ່ານະ ປະມານ 100 ກວ່າຫຼັງຄາ ໃນໝູ່ບ້ານເຮັດງາມຂະໜາດເນາະ ອອນຊອນເດ້. ນີ້ ກະຊິມີແບບນີ້ນະ ນີ້ກະຊິມີຜູ້ມາສ້ອມແປງຫົນທາງ. ໂອ້ ແດດພີ່ນ້ອງເອີຍ ແດດຊ່ວງບ່າຍ 2 ນີ້ເລີຍ. ກະຊິມີຊີ້ບອກ ຊີ້ໄປຫັ້ນໄປນີ້ຄືເກົ່າຄືເດີມເນາະ. ນີ້ເລີຍ ໃຫຍ່ຂະໜາດພຸ້ນ. ວືບ ມາທາງນີ້ບັດນີ້. ອັນນີ້ຄືແຕ່ກ່ອນ ແຕ່ກ່ອນເພິ່ນກໍບໍ່ທັນໄດ້ເຮັດດອກ ແຕ່ເພິ່ນເຮັດຄາວດຽວໜຶ່ງ. ແຕ່ກ່ອນກໍຍັງບໍ່ທັນໄດ້ເຮັດແບບນີ້ ພໍເຮັດແລ້ວຮູ້ສຶກແບບມັນກວ້າງ ແລ້ວກະຮູ້ສຶກແບບສວຍງາມເນາະ ງາມຫຼາຍ. ນີ້ເລີຍຄ່ະ ງາມມາກ ຮົ່ມລື່ນ ຮົ່ມເຢັນ. ຄືໃນໝູ່ບ້ານຊື່ໆ ຍັງແບບ ໂອ້ໂຫ ອະລັງການມາກ ນີ້ເນາະ. ນີ້ກໍຊິຄືເປັນເສັ້ນໃຫຍ່ເລີຍນີ້ ນີ້ກໍຊິເປັນເສັ້ນໃຫຍ່ທາງອອກໄປ ນີ້ ແຕ່ມັນຊິມີເສັ້ນນ້ອຍໆນະຄະ. ນີ້ພີ່ນ້ອງ ທີ່ຊິມີເສັ້ນນ້ອຍເນາະ ທີ່ເພິ່ນເລີ່ມການທຳການເຮັດກັນນີ້ ກໍຄືມັນຊິເປັນຈັ່ງຊີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ດຽວແພວາຊິເບິ່ງກ່ອນເນາະ ວ່າເຮັດແນວໃດ ດຽວຊິໄປໄດ້ຫຼືບໍ່ ເຮົາຊິໄປໄດ້ຢູ່ບໍ່ ເພິ່ນຊິບໍ່ວ່າເຮົາບໍ່.